สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว กันนะครับผมเตรียมไว้อยู่สองขวดใหญ่ แล้วก็หนึ่งขวดเล็กนะครับ เพราะที่บ้านเรามีน้ำมะพร้าวเยอะนะครับเราทำ กะทิส่ง ให้ลูกค้าตามออเดอร์นะครับที่อำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ ส่วนผสมก็จะมี ยาคูนะครับ สองขวด แล้วก็ข้าวหมากนะครับ จริงๆเราจะหาแป้งข้าวหมากแต่ หาซื้อไม่รู้ซื้อที่ไหนก็เลยเอาข้าวหมากมานะครับ เป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ มี ซอสซีอิ๊วดำนะครับ จะผสมกับ น้ำมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวเราเอา น้ำมะพร้าวจาก มะพร้าวแก่นะครับ ก็ สัดส่วนนะครับยาคูสองขวดแล้วก็น้ำ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับจากข้าวหมากนะครับ แล้วก็ ซอสหวาน ก็สักสองช้อนนะครับ จะผสมกันใส่ในสามขวดนี้นะครับ นะ ส่วนผสมเหล่านี้ก็จะเป็น อินทรีย์ ตัวดีทั้งนั้นเลยนะครับนะพวก แลคโตบาซิลลัส สเตปโตคอคคัสนะครับ นะหลังจากเจ็ดวันเราก็เอา ได้จุลินทรีย์ ไปผสมกับน้ำนะครับใช้กับผัก กับต้นไม้รอบบ้านของเรานะครับ พอผสมกันแล้วนะครับ เราก็จะคนนะครับ นะฮะทำการคน เพื่อให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะรินใส่ ขวดที่เราเตรียม น้ำมะพร้าวไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เทใส่ขวดนะครับ นะกะเอาคร่าวๆ ตามสัดส่วน นะครับ นะผสมกันแล้วสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนจากนั้นภายในเจ็ดวันนะครับ สองสามวันแรกก็พยายาม เปิดฝานะครับ เพื่อให้แรงดันก๊าซ มันออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ขวดจะพองนะครับแต่ขวด นี้จะมีความยืดหยุ่นนะครับแต่ตอนเปิด จะต้องระวังหน่อยนะครับคล้ายๆเวลาเราเขย่าขวดแล้วเปิด โซดาหรือน้ำอัดลมประมาณนั้นนะครับนะฮะ เราก็จะปิด ไม่ต้องแน่นมากนะครับ นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาดู หลังจากเจ็ดวันนะครับแล้วก็ ใช้ผสม กับน้ำนะครับส่วนผสมก็จะเป็น ยี่สิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ไว้รดต้นไม้แล้วก็ผักของเรานะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามชม